สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้ KONAMI ได้วางกำหนดการมาไว้แล้วนะผมนะฮะ เป็นการยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก KONAMI นะผมนะฮะว่า PES ยี่สิบเอ็ด มาวันไหน ปิดปรับปรุงกี่วัน ปิดวันไหนนะฮะ ก็ภายในเดือนนี้นี่แหละนะผม โอเค มา เรามาดูครับผม PES ยี่สิบ จะอัปเดตไปสู่ PES ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ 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 ยี่สิบสอง เดี๋ยว เอาตั้งแต่แรกดีกว่า เอาตั้งแต่แรกดีกว่า จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะผม จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะฮะ ของวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า นะฮะ สิบสอง ถึง สิบห้า สามวันนะผม เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสนะฮะ โอเค ปิดปรับปรุง สาม วัน ที่แบบไม่มีเปิดให้เล่น สาม วันนี้ก็ ก็เงาๆหน่อยนะ <laughs> ก็เงาๆหน่อยนะทุกคนนะฮะ ปิด สาม วันอันแรก อันนี้เรียบร้อยนะฮะ อันที่สองนะฮะ อันที่สอง อ่า จะเปิดให้เล่นในวันที่ สิบห้า แต่ยังเปิดแบบไม่เต็มอ่ะ เข้าใจปะ เปิดแบบไม่เต็มอ่ะนะฮะ เปิดแบบเหมือนให้ทดลองเล่นว่าเกมบั๊กตรงไหน มีอะไรผิดพลาดหรือ หรือที่มันต้องแก้ตรงไหนอ่ะนะฮะ แล้วก็ KONAMI ก็จะปิดเลยนะผม เปิดให้เล่นวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง อันนี้ แต่เปิดแบบไม่เต็มนะฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็จะปิดปรับปรุงทันทีนะผม ก็จะปิดทันทีเลยนะฮะ เหมือนตอน PES สิบเก้า ยี่สิบไปแหละ เป็นช่วงหนึ่งที่แบบให้ทดลองเล่นก่อน เล่นไปเล่นมาอยู่ก็ปิด <laughs> อยู่ๆก็ปิด อยู่ๆก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เหมือนกันนะฮะ ทดสอบเซิร์ฟเวอร์เฉยๆนะครับ ก็จะไม่สามารถ อ่า เปิดบล็อกดอได้ ไม่มีฟีเจอร์ให้เปิดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ แล้วก็จะมาเปิดจริงในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง นะครับผม มาเปิดจริงในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง อันนี้ก็เตรียมเลย <laughs> เตรียมเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้จริงๆนะฮะ ประมาณนี้จริงๆนะ ช่วงวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง ก็จะไม่มีการอัปเดตอะไรใดๆทั้งสิ้นนะผม แล้วก็ไม่มี Special Agent Feature ไม่มีบล็อกดอนะฮะ เป็นการทดสอบให้เราเล่นเฉยๆนะฮะ เขาจะได้ปรับปรุงนะครับ ประมาณนี้ เอาง่ายๆคือปิดครั้งใหญ่ สาม วันก็คือ สิบสอง กับ สิบห้า แล้วก็มาเปิดทดสอบให้เล่นในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็มาเปิดจริงในวันที่ ยี่สิบสอง เลยนะครับ อันนี้สำหรับ PES ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ง่ายๆ สาม สามอย่างใหญ่ๆนะผม ปิดใหญ่ เปิดทดลองเล่น แล้วก็เปิดจริงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะผม โอเค ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.